ครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งใน EP นี้ครับ EP นี้ก็จะมาสอนท่านในการเรียนรู้วิธีการเปลี่ยนภาษาใน TikTok ว่าเราจะเปลี่ยนอย่างไร กรณีบางท่านอาจจะเป็นที่ตัวระบบปฏิบัติการหรือตัวเครื่อง smart phone ท่านใช้เป็นเมนูภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะครับ เวลาที่เราใช้ TikTok มันก็จะเป็นภาษาอังกฤษด้วยทำอย่างไรเวลาเราใช้งาน TikTok เนี่ยเพื่อให้เกิดความถนัดในการใช้งานที่มันเป็นเมนูภาษาไทยเราจะใช้งานอย่างไร วิธีการก็สามารถทำได้ง่ายๆครับ โดยให้ท่านมาคลิกที่คำว่าโปรไฟล์จุดนี้นะครับ กดลงไปหนึ่งครั้งเลยที่โปรไฟล์ ต่อจากนั้นให้ท่านเลื่อนขึ้นมาดูที่ส่วนตัวบนตรงนี้ครับ เป็นเครื่องหมายขีด 3 ขีดตรงนี้นะครับ ท่านก็กดหรือจิ้มลงไปหนึ่งครั้งที่ขีด 3 ขีดเลยนะครับ เสร็จแล้วท่านก็จะมองเห็นมันจะมี 3 เมนู อันที่ 1 คือCreator Tool อันที่ 2 คือ My QR Code นะครับ และอันที่ 3 Setting and Privacy นะครับ ให้ท่านจิ้มลงไปที่ Setting and Privacy ก็คือตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะครับ กดลงไป 1 ครั้งตรงนี้นะครับ จิ้มลงไปเลย ระบบก็จะแสดงหน้าต่างขึ้นมาให้เราทำการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเมนูต่างๆ ท่านก็ทำการสไลด์ขึ้นไปด้านบนนะครับ แล้วลองมองหาคำว่า language นะครับ ตรงนี้นะฮะ กดหรือจิ้มลงไป 1 ครั้ง จิ้มลงไปเลย 1 ครั้งนะครับ ก็จะมีเมนูให้เราสามารถเข้าไปปรับเปลี่ยน ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงภาษาได้ ท่านก็คลิกเข้าไปที่แอป language ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปหรือจิ้มเข้าไป 1 ครั้ง ซึ่งเดิมทีเป็นภาษาอังกฤษ เราก็ลองเลื่อนหาที่เป็นเมนูภาษาที่เราจะใช้งานยกตัวอย่าง ผมจะใช้เมนูภาษาไทยนะครับ ผมก็จิ้มลงไปที่เมนูภาษาไทยนะครับ กดลงไป 1 ครั้งตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ปุ่ม Done ตรงนี้ได้เลย ปุ๊บเรียบร้อยนะครับ รอสักครู่หนึ่งแอป TikTok ก็จะทำการเปลี่ยนนะครับ เป็นเมนูภาษาไทยเราใช้งานได้อย่างง่ายดายนะครับ ท่านก็สามารถสไลด์เลื่อนไปดูต่างๆ ได้ ก็เป็นการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้แอป TikTok สามารถกลับมาใช้เมนูภาษาไทยได้อย่างง่ายดายแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาคอนเทนต์ต่อไปได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคครับ เจอกันใน EP ต่อไป EP นี้ลาท่านไปก่อน สวัสดีครับ